บักลาน้อย บักลาน้อยจ้า ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ ลาคำแพงให้เอื้อยเบิ่งแยงได้บ่ลา พอเอื้อยมีวาสนาที่ส่วนคิงลาพอมีแฮง กะจังว่าแม่นโลกคักหลาย แม่ลูกผู้ใดก็เป็นตาฮักตาแพง มาเฮ็ดใจเอื้อยมีแฮง บักลาคำแพง มาให้สูนคิงแน่ มือถือบักลามีไป มอไซค์เพิ่นมีอยู่บ่ ค่าเทอมพอใช้บ่นอคำแพง คันเงินบ่มีใช้บอกก็ได้ เอื้อยสิไปหา แม่สิละขายงัวขายนามาให้บักลาพ้นไข้ และแม่นอยากได้อีหยังสิเบิดก็ตั้งและเอื้อยพอหมดไว้ ขอแค่บักลาพอใจ อีเฒ่าคนนี้จริงใจอีหยังก็ได้ เอื้อยพร้อมสิเปย์ ขอบคุณค่ะ ขยับเอวหน่อยนะจ๊ะ เบบีจ๋า ลาคำแพงเอื้อยเบิ่งแยงได้บ่ลา พอเอื้อยมีวาสนาที่สูนคิงลาพอมีแฮง กะจังว่าแม่นโลกคักหลาย แม่ลูกผู้ใดก็เป็นตาฮักตาแพง มาเฮ็ดใจเอื้อยมีแฮง บักลาคำแพง ไม่สูนคิงแน่ มือถือบักลามีไป มอไซค์เพิ่นมีอยู่บ่ ค่าเทอมพอใช้บ่นอคำแพง คันเงินบ่มีใช้บอกก็ได้ เอื้อยสิไปหา แม่สิละขายงัวขายนามาให้บักลาพ้นไข้ และแม่นอยากได้อีหยังสิเบิดก็ตั้งและเอื้อยพอหมดไว้ ขอแค่บักลาพอใจ อีเฒ่าคนนี้จริงใจอีหยังก็ได้ คันเงินบ่มีใช้บอกก็ได้ เอื้อยสิไปหา แม่สิละขายงัวขายนามาให้บักลาพ้นไข้ และแม่นอยากได้อีหยังสิเบิดก็ตั้งและเอื้อยพอหมดไว้ ขอแค่บักลาพอใจ อีเฒ่าคนนี้จริงใจอีหยังก็ได้ เอื้อยพร้อมสิเปย์ ขอแค่บักลาพอใจ อีเฒ่าคนนี้จริงใจอีหยังก็ได้ เอื้อยพร้อมสิเปย์ เสียงปรบมือสดๆ อีกรอบก็แล้วกันจ้า ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ขอบคุณอีแม่อีพ่อด้านหน้าเวทีทุกคนนะคะเด้อ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงในการเปิดฤดูกาลปีนี้เนาะค่ะเนาะ ฝากสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกวงหนึ่งแน่เด้อค่ะ อันอย่าฟ้าวเด้อจ้าพ่อ โอเค อันเพิ่นกระใจฮ้อนเนาะอยากได้มาไล่ออกว่าสั่น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะส่งต่อก็แล้วกันเด้อค่ะเด้อ อ๋อจับสลาก เดี๋ยวจับสลากกันเด้อจ้ะผู้ใดสิได้งัวแม่ใคร
มอบโชคมอบโชค เอาได้เสียให้อุ๋งอิ๋งมอบโชค ควายงัวแม่ไข่4ตัวนะครับเอาเตรียมตัวบัดที่นี่ หางบัตรของท่านใด จะเป็นผู้โชคดี
อ่า
โดยกติกาก็คือ เราจะแจก2รูปแบบก็คือที่พี่น้องซื้อเข้ามาทางไลฟ์สดนะครับทางไลฟ์ซื้อบัตรเข้ามาทางออนไลน์2ตัวนะครับแล้วก็หน้างานพี่น้องซื้อบัตรเข้ามาหน้างานนี้อีก2ตัว เอาอันไหนก่อนน้องอิงเข้า
อันเดี๋ยวขอประกาศก่อนเด้อค่ะ
เอาว่า
อีพ่ออีแม่ไอ้อ้ายเอื้อยผู้ใดบ่ทันได้เอาบัตรมาใส่ตะกร้าเอามาใส่ตอนนี้เด้อค่ะบ่ซั่นบ่ได้งัวนำเพิ่นเด้อจ้า บ่ได้ลาได้เสียใจเด้อแม่
ถ้าจะสั่นคณะที่รอเขามาเอาออนไลน์ก่อนสั่น มาเอาออนไลน์
ปาดหลายปานนั้นบ่พ่อ
ออนไลน์2รางวัล เอาจกเข้ามาบัดที่นี่ อันนี้ล่ะจกเด้อ ใครจะเป็นผู้โชคดีสำหรับออนไลน์ ขันภาษาไทยข่อยอ่านอยู่ขันภาษาปากีสข่อยบ่อ่านเอา2ตัวพอดีมา ผู้ที่โชคดี ทางออนไลน์ได้แก่ มันก็ตัวน้อยแต่ ที่ใช้ชื่อว่า แย้ม
<laughs> มันคือโตหน่อยเด้
คุณแย้มมอบูนะครับแย้มมอบู
โอ้ยพ่อ
อันนี้ข่อยบ่อ่านนำ
เอา
เป็นชื่อภาษาอังกฤษ คุณ
เอาละแปลก่อนก็ได้มีใส่หมวกใส่แว่นตาดำใส่หมวก
โอ้ยอันนั้นโปรไฟล์เพิ่น เดี๋ยวให้พี่พีทอ่านแล้วกัน
เอา
คุณ นี่
สงวนคุณสงวนเหรอคะ
นามสกุลเพิ่น
คุณพ่อสงวนเหรอ
คุณสงวนสุดสังนะครับเป็นภาษาปากีสเดี๋ยวไปเบิ่งในออนไลน์กันแล้วกัน ไปบอกแล้วว่าอย่ามาทางนี้เอาใส่แล้วไปพี่น้องบัดนี้2ตัวบัดนี้นี่
บ่มีคนใส่อีกบ่ค่ะ
บ่มีคนใส่เอาเลยเนี่ยบัดนี้
เอาเหลือหลายอยู่เด้ล่ะเพิ่นได้ใส่ พ่อ
เอาให้พี่พีทเขย่า
บ่มีแล้วมันบ่จ้า เอาลงอีกได้เด้อค่ะตัวเตี้ย
บ่ถึงแขนหันแขนเหียนแขนเหียนเอาหนึ่งเอามาอีกหนึ่ง เอามาแล้วบัดที่นี่จากบ้าน แห่ใต้ คุณนัทแห่ใต้นะครับ เอามารับออเดอร์บัดที่นี่เด้อ คุณนัทนะครับจากบ้านแห่ใต้รับวัวแม่ไข่ไปหนึ่งตัวเอามาอีกหนึ่งบัดที่นี่ อีกหนึ่งรางวัลอันนี้หนางานพี่น้องอยู่หนางาน
เอา
ผู้ใด
คือว่างเปล่า
อันนี้ ว่าง ว่างเปล่า ว่างเปล่านะครับ เอาที่อยู่ใช่ไหม ใครจะสั่นประกาศแล้วเนาะเดี๋ยวสื่อคุณนัทยังอยู่บ่เดี๋ยวสิถามหาอีกทีหนึ่ง คุณนัทอยู่ใช่ไหมครับโอเค ได้ติดต่อนะครับได้ติดต่อกับพี่พิษ จาก ผู้ที่โชคดีได้แก่เจ้าของหมายเลขโทรศัพท์ นำหน้าด้วย095ลงท้ายด้วย
909ค่ะ
คุณ นุนะครับอยู่ไหมครับเคนุนะครับอยู่ไหม หน้างานนะครับ อยู่ไหมครับเคนุ อยู่ไหมครับ หน้างานหน้างาน ให้สิทธิ์คนที่อยู่หน้างานนะครับ อ้าวนับเรียบดิ เคนุคุณอยู่ไหมครับ หนึ่ง คุณ นุ อยู่ใช่ไหมครับ อยู่ยืนยัน อยู่โอเค นี่เรียบร้อย
เกือบเป็นโต๊ะเป็นของอุ๋งอิ๋งซะแล้ว
เหยียบเป็นของอุ๋งอิ๋งอีกเนาะบัดนี้เนาะ อ่ะส่งมอบความสุขต่อให้อีหลาลองอีกหนึ่งเพลงให้กับพี่กับน้องไหนๆกับเปิดฤดูกาลใหม่แล้วแต่เพลงที่ติดตามใจวันนี้ น้องสาวเพิ่นมายาม น้อง ธิดาลาวนะครับอยู่แก่ได้ละคนหนึ่งเอาตุ๊กตามาให้ด้วยอ่ะก็หนึ่งเอาเพิ่นหอบฝันขามโขงของเฮา หอบฝันมาหลังห่าง
อีหลาก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจในการส่งงานของอีพ่ออีแม่ทางกทมทุกคนเด้อค่ะเด้อหลาก็บ่มีหยังให้นอกจากคำว่าเสียงเพลงเนาะค่ะเนาะ ฮักอีหลาหลายๆเด้อแม่เด้อ ขอบคุณคุณพ่อเด้อค่ะ คนที่พังได้มีที่พึ่งที่พัง ให้ชีวิตดีกว่านี้ ขอบคุณพี่สาวด้วยค่ะ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำ จนตั้งแต่วุฒิ ม.3ยังนำเสียงใจที่ กับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ้อกับพ่อผู้หัวหน้าวง จึงดีใจพร้อมยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถาม อีหล่าพอลำ พอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยลางจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ ให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำ เพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีพี่วัด พี่นัทด้วยนะคะ พี่กด สาวน้อยลำเพลินโชว์ ขอบคุณอีแม่อีพ่อทางไลฟ์สดนำเด้อค่ะ ขอบคุณที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้อีหล่าเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมันสโลว์ติ่งๆ เด้อจ้า ร้องได้ซอยกันร้องได้เด้อแม่เด้อ เตรียมตัว หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ้อกับพ่อผู้หัวหน้าวง จึงดีใจพร้อมยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถาม อีหล่าพอลำ พอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยลางจานปาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ ให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำ เพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา กราบลงกราบลงกราบใส่เชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง ขอบคุณหลายๆ นะคะเด้อ มื้อนี้อยู่นำกันจนสอดแจ้งเด้อแม่เด้อ อยู่นำกันอยู่ฟังลำนำกันสะก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ เสียงปรบมือสดๆ อีกรอบเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เดี๋ยวพ้อกับอีหล่าในช่วงลำเรื่องต่อก่อนนะคะเด้อ อย่าฟ้าวกลับเด้อจ้า นั่งฟังลำจิบเบียร์เย็นๆ ไปนำกันสะก่อนเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ
ส่งมอบความสุข